สวัสดีนะทุกท่านก็กลับมาถึงบ้านมืดค่ำเลยนะวันนี้ นะฮะกลับมาถึงบ้านมืดแล้วก็ ต้องกลับไปหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะทุกท่าน ลืมโทรศัพท์ ไม่น่าละโหลดคลิปมันช้าๆนะครับ ลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านแม่เล็ดนะฮะ ก็เลยต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม แต่ว่าต้องเอารถเก๋งไปนะ เออ รถกระบะมันไปไม่ได้ทุกท่าน ของเต็มรถดู มาถึงแล้วแม่น่าจะเปิดไฟเอาไว้ให้อยู่ นะครับ หมาไปไหนหมดวะวันนี้ มันลงข้างล่างหมดนะนี่หมานี่ ลงไปนอนเฝ้าตายายอยู่ข้างล่างหมดนะนี่ ไม่มีหมาอยู่บ้านเลย มาถึงบ้านแล้วทุกท่านโอ้ แต่ว่าลืมโทรศัพท์นะ ไม่น่าละโหลดคลิปช้าๆ เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งนะ อยู่หน้างาน นะครับ เออ กว่าจะมาถึงบ้านดึกเลย ครับ นี่ เต็มหลังรถเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเอารถเก๋งกลับนะทุกท่าน ไม่มีที่จะยัดเมื่อกี้ต้องได้ฝากของเอาไว้ ที่บ้านแม่แรดนะฮะพวกอุปกรณ์ไฟพวกอะไรเนี่ยมันเอากลับไม่ได้นะพี่น้อง ไม่มีที่จะยัด ข้างในแคปรถก็เต็มนะ นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มอีกเหมือนกัน นี่แหละสาเหตุอะไรทำไมผมทยอยเอากลับ เอาของกลับทีละนิดทีละหน่อยเมื่อกี้ก็วิ่งเปิดไฟฉุกเฉินวิ่งสุดทางเลย ค่อยๆไปเอากลัวของหล่นนะ นี่นะทุกท่าน เดี๋ยวก็จะ กลับไปเอาของก่อนนะกลับไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะทุกท่าน เออ แต่ว่าเอาเปลี่ยนเอารถเก๋งไป ดูดิรถแอนเลยนะทุกท่าน กลับมาดึกนะรอบนี้ เพราะมันวันสุดท้ายแล้วที่เราทำงาน ที่เหลือก็เหลือชั้นวาง ถ้วยวางจานเนาะ ชั้นเอาไว้จานนะถ้วยชาม เดี๋ยวผมจะเป็นเชื่อมจากบ้านเอาไป ยกยกเอาไปให้ เชื่อมเป็นชั้นวางถ้วยชาม นะฮะ กลับมาเกือบจะถึงบ้านแล้วเนาะ นะครับลืมโทรศัพท์นะคุณพ่อเพิ่นโทรมาบอกด้วยแหละเมื่อกี้ คุณพ่อโทรมาบอกบอกว่าลืมโทรศัพท์นะท่าน นะ ก็เลยต้องรีบกลับไปเอาเพราะว่ามันเป็นเครื่องเน็ตด้วยแหละ มันเป็นเครื่องเน็ต ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยทีนี้ ไปเดี๋ยวผมขอนั่งพักก่อน นะเพราะว่ามันไม่หายหรอก คุณพ่อโทรมาบอกแล้วว่าเก็บเอาไว้ให้อยู่ แต่ว่าผมจะต้องได้ใช้งานนะทุกท่านก็ต้องปล่อยเน็ตมา เดี๋ยวขอพักก่อนเหนื่อย นะเมื่อกี้ก็ว่าจะเร่งปูเสื่อน้ำมันให้มันเสร็จแต่ว่าคุณพ่อบอกกลับกลับไปกินข้าวพักผ่อนเถอะเดี๋ยวพ่อทำต่อเองพ่อบอกอย่างนั้นนะก็เลยกลับมานะทุกท่าน ก็ยังไม่หมดหรอกงานนี่ยังเต็มหลังรถอยู่ นะครับ เดี๋ยวทยอยเอาขนลงอีกนะ ไว้แช่ไว้ในรถมันน่าจะหนักเนาะ หนักรถนะทุกท่าน อ่ะโอเคครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะคุณบาเหตุก็มาค่ำเลย นะ ก็ไปทำกับข้าวกับปลาอีกเหนื่อยอีกวันนี้เหนื่อยสุดๆนะวันนี้ ผมก็เร่งงานนะจนแทบจะไม่ได้พักกินข้าวเลยนะวันนี้ เร่งให้มันเสร็จให้มันทันเนาะคือปวดหลังปวดเอวมากเลย นะทำไม่นั่นนะ ทำชั้นวาง เอ่อถ้วยเอ่อชั้นวาง เครื่องปรุงแล้วก็ทำ ที่กั้นประตู ทำที่ล็อกประตู นะ แล้วก็ทำที่แขวนผ้า ในห้องน้ำ แล้วก็เจาะรูห้องน้ำเจาะรูน้ำออก วันนี้ หลายอย่างเลย นะครับดูของเพียบเลยเต็มหลังรถนะ มีทรายด้วยนะทุกท่านนี่ นี่เป็นกระสอบทรายนะ อันนี้จะหนักกว่าเพื่อนเลย เป็นกระสอบทรายนะ ใส่เต็มกระสอบไม่ได้ยกไม่ไหว ข้าวของเครื่องฉีดน้ำก็ว่าจะเอาไปฉีดล้างบ้านให้ คุณพ่อบอกไม่ต้องล้างเดี๋ยวถ้าล้างปุ๊บมันจะมันจะเปียกมันจะ ปูเสื่อไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ล้างนะทุกท่าน นะปูเสื่อน้ำมันแล้วก็จบเนาะมันก็ ฝุ่นมันก็อยู่ข้างใต้แต่ว่าฝุ่นกวาดไว้หมดแล้วล่ะฝุ่น น่าจะไม่มีปัญหา โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ ทุกท่านสวัสดีครับ